แก้วตาของพี่ ลูกน้อย
เอ๊ะ
หายหนี เจ้าหลีกหนี ลูกหนีไปกับใคร
มันหาแม่มันหาแม่
ลูกเจ้าร้องคราได้
มึงฝึกกันมาดี
หา
นี่มึงฝึกกันมาเหรอ
เลยอีละอีละลอชีวิตกูทำไมอย่างนี้วะเนี่ย เลี้ยงพ่อมันมาขนาดนี้ เวรกรรมก็ยังตามกูมาอีก
เออต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงต่อ
ต้องมานั่งเลี้ยงหลานอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องดูแลให้ทั่วถึงเราเป็นวะเละแล้วอืม
เออ เราเป็นวะก็อย่างนี้นะเลี้ยงหลานไป ร้องเพลงได้ไหมลูกร้องเพลงได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมลูก
เอาเพลงใหม่ได้ไหมลูกเออเอาเพลงใหม่เพลงใหม่
เออร้องร้องเพลงใหม่ร้อง
ลาลาลีลาลาลาลีลาลา ลาลีลาลาลาลีลาลา
ลาลีลาลาลาลีลาลา
หวัดดีผู้ชมนะคะ
เฮ้ย
งานเข้าสนัดนะจ๊ะ
เฮ้ย
ลาดบัวหลวงนะคะ
เฮ้ย
ปริญญาไม่มี
อ่ะ
มันจะหลบไม่ทำเพี้ยแล้วล่ะหลานเอ้ย
เฮ้ยเด็กมันอายอ่ะ
ปริญญาไม่มีปริญญาไม่มี
หายเลยสอนเด็กเฮ้ย แหมมึงนี่จริงๆเลย
ฮัลโหลแย่
นี่หัวหน้าหัวหน้า
หายเอ้ยเวรกรรมกู มาป้าก็ตายไม่นึกจะไม่นึกเลยจะสร้างความลำบากให้กับกู เออก็สลามอะลัยกุมนะอ่ายังไงเจ้าภาพหลับไปแล้วไงเนี่ย
หลับหลับหลับ
แล้วแล้วไหนตอนมา ตอนมาคุยกันเรื่องงานไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแกะบังล้อประจะไม่ต้องห่วง
เออไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงนี่ยังไงกันเนี่ยทำไมมันเงียบปิดอย่างนี้
ไม่ต้องห่วงเขาบอกไม่ต้องห่วงอะไรเลย
บังมดบังมด
บังมุดเลยอ
เออ๋
อนี่ไลลากับบังมุด
นิไลลา
อ๋อชื่อดีชื่อดีเออชื่อดี
อ่า แล้วก็กีชาย
เฮ้ยมีกี่ชายด้วย
กีชายบอกมึงไม่ต้องเรียกกูนะกูแกงอยู่วันนี้
อ๋ออย่าไปยุ่งกูเขาบอก
กูแกงกูไม่มีเวลามาตบรางวัลมึงละ ก็จะไปยากอะไรละกีชายแกก็บอกลูกเขยแกมาสิ
อ๋อมีลูกเขยด้วย
เออไอ้มุดไอ้มุด
เออ
ไอ้ล้อมาเล่นแล้วตบรางวัลมันสิเออก็ง่าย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 
เอ อต้องยุกันต้องให้กีชายยุนะเออดีดี
อ่า เฮ้ย หลานกูร้องตัดได้นะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงดิ
เฮ้ยอย่ามาพูดเล่นยังเด็กไป
อย่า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 มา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 
อ่าไหนนะ ลองลองลอง
ได้ได้
เออโชว์โชว์หน่อย
หลานกูเนี่ยไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ฝึกมันก็ตีน
เฮ้ยเฮ้ยหายฝึกมากระตีนมึงอีกเออไม่ใช่ฟุตบอลฝึกมากระตีนเออโอ้โหลำบากมากมายมึง อืม
ไอ้ชิบหายมาถามกูร้องไงแล้วว่าจะรู้ไหมล่ะ
มัน
พ่อไม่สอนเนี่ยเราตัด
เออ
มึงมาถามว่าจะร้อง
ลองลองตัดเป็นไหมลูก
วะวะสอนน้องอ่ะลองลองดิ
เอออ่ะลองลองดู
หายแล้ว
จบเลยที่หายลำตัดจำเนื้อไม่ได้แล้วทุกวัน
จำไม่ได้ อย่าไปถือสามันเด็กนะ
เด็กเด็กเด็ก
เนี่ยนึกถึงสมัยก่อนนะมะไปเล่นลำตัดมันก็เขาก็เอาผมไปขนาดนี้แหละ
เออใช่ใช่
อ่าร้องผิดร้องถูกเปาะก็ขอจะเอาเหล็กตีกองเคาะแข่งมึงร้องยังไงดีเนี่ย
เนี่ยมันถึงจะเป็นลำตัดทุกวันนี้
ไอ้หวังกันถึงถึงเรียกว่าสายเลือดนั้นไม่ตกไปไหนนะครับก็
ไม่ไม่ไปไหนไม่ไหน
เราต้องเอามาฝึกฝนไว้
เออ
พระเอกยังไม่ขึ้นอีกคนนะฮะนั่งเอามาพึกแดดอยู่นั่นนะฮะ พระเอกผมนะฮะ
พระเอกสุชาติเสียงทอง
ที่ผายให้ไปลำตัดบอกมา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 ไม่ไหวแล้ว เขาเป็นไข้เป็นอะไรที่จะเป็นอัมพฤกษ์ลมจะขึ้น